บรรยากาศยามเช้าครับ กับ บ้านสวนเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับ กับสวนมะพร้าว นะครับ นายฮ้อยเกษตรครับผม นะครับ วันนี้นะครับผม วันที่ 13 นะครับผมเดือน ธันวาคมพ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้นะครับผม นายฮ้อยจะพามาชมบรรยากาศ เช้าๆนะครับผมกับสวนมะพร้าวสวยๆนะครับ มะพร้าว นายฮ้อยแปลงนี้นะครับผมก็อายุครบ 2 ปีแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็หน้าแล้งแล้วนะครับผมน้ำในคลองก็เริ่มแห้งขอดลงไปนะครับ แต่มะพร้าวก็ยังเขียวนะครับผม เนี่ยครับผม อย่างนี้นะครับ อันนี้ฮ้อยก็ ห่มฟางนะครับผมอันนี้ปลูกซ่อมนะครับ ต้นที่ตายนะครับผม อันนี้ได้เดือน ปลูกซ่อม อายุครบ1 เดือนนะครับต้นนี้ ดูครับสวยงามนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ พาชมนะครับ ตัวนี้ก็ ปลูกซ่อมเหมือนกันนะครับ เดือนหนึ่งนะครับผม สวยนะครับ นี่นะครับ ดูความเขียวนะครับความสวยของเขานะครับ เห็นไหมครับ ดูดินนะครับเป็นลูกรังนะครับผม เนี่ยครับผมปลูกมะพร้าวใส่ดินลูกรัง นะครับ ใครว่าจะไม่โตแล้วครับ ดู สวยๆเลยครับ โคนใหญ่ๆ นะครับ สวยนะครับ บรรยากาศ นะครับ มีบ้านสวนเล็กๆนะครับ2 ปีนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูครับแต่ละต้น นี่ ครับ น้ำก็ นี่เลยนะครับ พอมีบ้างนะครับ อันนี้มันเจอตาน้ำนะครับ ผมขุดเจอตาน้ำนะครับ คลองไส้ไก่นี้ก็ลึกประมาณ3 เมตรนะครับ ผม คือนายฮ้อยเน้นเอาน้ำ ให้มีน้ำเยอะๆอย่างเดียวนะครับ ผม ตอนนี้นะครับ กำลังสวยครับ เดี๋ยวนะให้ นายฮ้อยพาเดินชมนะครับ นี่นะครับ หลายอย่างนะครับผม ทั้งกรีดตัวนี้นะครับนายฮ้อยได้รีวิวไปแล้วนะครับ ผมนี่ กรีดผ้าอ้อมนะครับ ผมกรีดผ้าอ้อม แล้วก็ คุมฟางนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งนะครับเนี่ยเราต้องคุมฟางนะครับ ใส่เกลือนะครับนายฮ้อยก็ใส่ไปแล้วนะครับ ก่อนคุมฟางนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับสวยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูนะครับ แต่ละต้น นะครับต้นก็สวยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมที่ สนใจนะครับ ในส่วนของสวนมะพร้าวนะครับ ผม ให้ได้รับชมกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ผม มีขั้นตอนการดูแลลักษณะไหนมั่งนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามนายฮ้อยได้นะครับ ผม ต้องออกตัวก่อนนะครับ ไม่ใช่นักวิชาการเกษตรนะครับ ผมแต่ก็ เรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริงนะครับ ผมลองผิดลองถูกมาหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยครับผม ลักษณะนี้ นะครับ นายฮ้อยมีโอกาสได้ออกมาสวนแต่เช้านะครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ ผมก็เลย มารีวิวนะครับสวนมะพร้าวนะครับ ผมให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ ผมนายฮ้อยจะไปรีวิวอยู่ อีกสวนหนึ่งนะครับ ที่ออกลูกออกผลแล้วนะครับ ผม จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ